โอเค มาวันนี้เดี๋ยวจะมาเรียนเรื่องแบบ cash flow Cash flow forecasting โอเค ว่ามันคืออะไรบ้างอืมอย่างแรกเลยก็คือ
ค่ะ
what is cash flow cash flow คืออะไร cash flow ก็คือเป็นกระแสเงินสดถ้าเป็นภาษาไทยนะ ก็คือเงินเราอ่ะ มันแบบว่าหมุนไปทางไหนบ้าง โอเคปะ
ค่ะ
เงินเรามันแบบว่าเข้าออกเข้าออกทางไหนบ้างนะ สมมติ cash inflow ใช่ไหม ก็คือ
ค่ะ
เงินมันไหลเข้ามา in เนี่ย in เข้า cash outflow ก็คือเงินไหลออก เงินมันออก out แปลว่าออก โอเคจำไปเลยก็ได้ cash flow the sum of cash payment to the to a business ก็คือ
อ๋อค่ะ
cash inflow นะ ก็คือว่ามีคนจ่ายตังค์มาให้เรา cash inflow less the sum of cash payment คือว่าเราจ่ายตังค์ออกไป cash outflow เอา inflow กับ outflow มาลบกัน ก็จะได้แหละเป็น cash flow โอเค ว่าเดือนนี้เรามีเงินอยู่ที่เท่าไหร่
อ๋อเดี๋ยว เอ่อ cash flow นี่คืออืม the sum of a cash payment to a business
เพราะคนอื่นจ่ายมาให้เรา
เดี๋ยว
ก็แปลว่า inflow
อ๋อคือเขาจ่ายมาให้เราแล้วก็ cash in inflow คือแบบเราจ่ายให้เขาเหรอคะ
outflow outflow out แปลว่าออกไงเงินออก
อ๋อหมายว่ามันออกจาก business
ออกจากเรา
อ๋อ
business เรา
ค่ะแล้วก็
โอเค พอเอามันมาลบกัน
ค่ะ
พอเอามาลบกันเนี่ยเป็นแปลว่าเป็น cash flow ของเดือนนั้น เข้าใจไหมอืม อ่า แล้ว cash inflow คือ payment in cash received by a business ใช่ไหมคือได้โดยธุรกิจธุรกิจของเรา such as those from customers ก็คือจากใครจาก debt- จากลูกค้า จาก debtor debtor ก็คือลูกหนี้ or from the bank ก็คือจากธนาคาร เหมือนกับการที่ได้เงินมาจากการกู้อย่างเงี้ยก็คือเงินมันเข้าโอเคปะถึงแม้จะเป็นหนี้แต่เงินก็เข้า cash outflow มีอะไรบ้างก็คือ payment in cash made by a business จ่ายตังค์ออกไป อย่างเช่นจ่ายตังค์ให้คนขายของให้เรา หรือว่า supplier ใช่ไหมหรือว่าจ่ายตังค์ให้ worker คือคนงานนะ
ค่ะ
ต่อมา what what is cash flow forecasting forecasting ก็คือการคาดเดา การแบบคาดเดาไปข้างหน้า forecast ไปข้างหน้าว่าอีกสามเดือนปีหนึ่งสองปีสามปีข้างหน้าเงินมันจะเข้าออกเท่าไหร่ เราไม่รู้ใช่ไหมเราก็ต้องมา forecast โอเคบอกว่า cash flow forecasting ก็คือ predicting the future as cash inflows and outflow of the business ก็คือคาดเดาว่าในอนาคตเงินจะเข้าเท่าไหร่เงินจะออกเท่าไหร่จากธุรกิจ
ค่ะ
โอเค ต่อมาเขาบอกว่า why are forecast important ทำไมถึงมันสำคัญนะทำไมต้อง forecast ด้วย อันนี้เขาโชว์ให้ดูรูปของ long term forecast ใช่ไหมของ weather ทำไมถึงเราต้องรู้ล่ะว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกไหมพรุ่งนี้จะหนาวไหม เพราะว่าอะไรเราจะได้รู้ว่าเราต้องทำอะไรต่อใช่ปะแต่ชีวิตเราต้องเอาร่มไปไหมใช่ไหมต้องใส่แจ็คเก็ตไหมยิ่งถ้าอยู่ต่างประเทศอ่ะมันไม่ได้แบบมีอากาศแค่แบบว่าร้อนอย่างเดียวเหมือนที่ไทยใช่ไหมที่ไทยส่วนใหญ่ก็ร้อนอย่างเดียว นอกจากหน้าฝนใช่ปะหน้าหนาวก็หนาวแป๊บเดียว แต่เมืองนอกอ่ะมันจะแบบเปลี่ยนเยอะมาก ยิ่งบางประเทศนะ บางวันก็อยู่ดีแบบสูงเลย บางวันก็อยู่ดีแบบไม่ได้สูงแบบอุณหภูมิไม่ได้สูงมาก คือเราต้องรู้เพื่อที่เราจะเตรียมตัว
อ่าค่ะ
โอเค แค่นั้นแหละคือจะต้องเตรียมตัวกับชีวิตทำอะไรบ้าง
ค่ะ
ธุรกิจก็เหมือนกัน ถ้ารู้ว่าโอเค เงินจะเข้าจะออกเท่าไหร่ก็จะได้เตรียมตัวได้ ใช่ปะว่าจะใช้เงินเท่าไหร่จ่ายเงินเท่าไหร่จะได้เตรียมเงินไว้จ่าย
ค่ะ
เตรียมเอ่อเตรียมรับเงิน พอเรารับเงินอ่ะ มันก็จะต้องเอาเงินนั้นไปลงทุนด้วย ไม่ใช่ว่าเก็บไว้ในแบงก์อย่างเดียว เราจะได้เตรียมตัวถูกเนี่ย
ค่ะ
ต่อมา why are forecast important ทำไมถึงมันสำคัญ เพราะว่าอะไร They are particularly important for three types of business สำหรับ สาม ธุรกิจที่สำคัญที่จำเป็นต้อง forecast นะ ก็คือ new firm ก็คือเป็นบริษัทใหม่ ยังไม่รู้เลยว่าจะยังไงต่อใช่ไหมก็ยังไม่รู้ว่าเงินเข้าเงินออกเท่าไหร่เราก็เลยต้อง forecast คือ predict ไปก่อนว่าจะได้เท่าไหร่ เพราะว่าเราจะเอาเอา forecast พวกนี้ไปอาจจะไปคุยกับแบงก์ก็ได้ อาจจะไปคุยกับ investor ก็ได้ บอกเขาว่าเนี่ยอนาคตนะเราน่าจะได้เงินเท่านี้เท่านี้นะ มาลงทุนกับพวกเราหน่อย โอเค
ค่ะ
หรือว่าขอกู้เงินหน่อยจาก loan จากแบงก์อะไรเงี้ย ก็เราก็จำเป็นที่จะต้องแบบว่าทำ forecast ให้เขาเห็น ว่าธุรกิจเราจะเติบโตแบบนี้แบบนี้ในอีกสามปีนะห้าปีนะเนี่ยแบบที่สองก็คือ
อืม ค่ะ
fast growing firm ก็คือเป็นบริษัทที่ทำไมเติบโตเร็วมากใช่ไหมเขาเติบโตเร็วมากๆเขาก็เลยต้อง
ค่ะ
forecast เงินเขาเพราะเขาต้องเอาเงินนั้นนะไปทำไม expand หรืออะไรต่อ อันที่สามคือ firm with erratic sales ก็คือเป็น firm ที่อาจจะแย่หน่อยใช่ไหมอาจจะยอดขายแบบแย่หรือเปล่า erratic
ค่ะ
แปลเป็นไทยแปลเป็นไทยก่อน erratic แปลเอ่อเอาแน่เอานอนไม่ได้แปลว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้ เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลง firm แบบ with erratic sales คือยอดขายเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงไม่รู้เงินเข้าเงินออกไง ก็ต้อง forecast ไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวมันเงินมันไม่พอเห็นปะเขาบอก why this type of business in particular ทำไมต้องแบบแค่บริษัทพวกนี้ล่ะ
ค่ะ
เพราะบริษัทพวกนี้มันจำเป็นต้องใช้เงินไง มันจำเป็นที่แบบว่าเออเงินมันไม่แน่ไม่นอนมันงงๆ มันยังไม่ชัวร์แต่ถ้า firm ไหนที่เขานิ่งๆแล้วอ่ะ บางทีก็ไม่ต้อง forecast มากก็ได้เพราะมันรู้อยู่แล้วมัน run แล้วอ่ะ
ค่ะ
อืม ต่อไปเป็น uh, why are forecast important เหมือนเดิมใช่ไหมก็คือตอนนี้เขาก็บอกแหละ uh, new firm ก็คือ based on market research so that they can plan ahead ก็คือว่าเป็นบริษัทใหม่จำเป็นที่จะทำ market research ก็เรียนไปแล้วใช่ไหมว่าเราว่าเขาต้อง research กันว่าแบบแบบตลาดเนี่ยจะชอบสินค้าเขาหรือเปล่า ตลาดจะซื้อไหม จะซื้อในราคาที่เท่าไหร่ใช่ไหมเราเรียนเรื่อง pricing ไป จะขายที่ไหนยังไงพวกเนี้ยเขายังไม่รู้เขาต้องเตรียมเงินใช่ไหมเขาก็ต้องวางแผนก่อนล่วงหน้าก็เลยจำเป็นต้องทำ forecast Fast growing firm ก็คือทำไม prepare to manage new volume of cash inflow and outflow maximize positive cash flow ก็คือเอาสมมุติเราได้ cash flow มากกว่า cash outflow ใช่ไหมมันก็จะกลายเป็น positive cash flow แต่ถ้าสมมุติเราเงินออกมากกว่าเงินเข้าอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็น negative cash flow โอเค
ค่ะ
ทีเนี้ยถ้าสมมติขายได้ดีแปลว่า fast growing แปลว่ากำลังเติบโตได้ดีใช่ไหมเงินก็ต้องเป็นบวก
ค่ะ
ทีเนี้ยพอเงินเป็นบวกใช่ไหมมันทำไม เราก็ต้องเอาเงินนั้นไปลงทุนต่อหรือเอาไปทำอะไรอย่างอื่นต่อ ก็คือต้อง maximize ต้องแบบว่าเอาไป manage ต่อ ก็เลยต้อง forecast อันที่สามคือว่า firm with erratic sales ก็คือขายแบบว่าไม่แน่ไม่นอนขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหม to help manage with months within the year that year that cash inflow may be low ก็คือว่าต้องเตรียมตัวเตรียมเงินไว้สำหรับช่วงเดือนหรือช่วงนั้นที่แบบว่าเงินมันไม่พอ คือ inflow มันน้อย outflow มันเยอะก็ต้องเตรียมไว้
อ๋อ ค่ะ
อ่าต่อมาเป็น what is negative what is negative cash flow แล้วก็เงินติดลบ เงินสดติดลบอะมันคืออะไร
อืม
เงินสดติดลบก็คือ when cash outflow are greater than cash inflow แค่นั้นแหละเงินออกมากกว่าเงินเข้า ก็คือไม่มีเงินอ่ะ
อืม
อ่าเขาบอกว่า how to improve cash flow จะทำยังไงให้แบบ cash flow มันดีขึ้นอ่ะใช่ไหมตอนนี้มันแย่มันไม่มีเงินสด ก็คือ reduce stock level หรือเขาเรียกว่า destocking ก็ได้ ก็คือตอนนี้สมมติเราสต็อกของไว้เยอะเราขายของใช่ไหมอาจจะเป็นร้านแบบว่าขายกับข้าว หรือว่าเป็นร้านแบบขายของแบบเหมือน เซเว่น อีเลฟเว่น อ่ะ convenience store แล้วเราเก็บสต็อกไว้เยอะมากๆอ่ะเงินมันก็จะจม เพราะว่าเราเอาเงินไปซื้อของมาเก็บไงใช่ไหมแต่เรายังขายไม่ได้แบบทีเดียวหมด
ค่ะ
มันก็ยังต้องมีแบบเงินที่จมอยู่ในสต็อกอยู่
อ่า
เราก็เลยอาจจะทำไมลด
ค่ะ
stock level หน่อยลดลดของ inventory ของเรา โอเค
ค่ะ
สินค้าคงคลังเขาจะเรียกแบบนั้นนะ ลดมันลงไป ก็จะได้มีเงินสดเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ต่อมา เป็นอะไร increase credit from supplier trade credit ก็คือว่าคนค้าคนขายให้เราเนี่ย ไปบอกเขาว่าเนี่ย ขอเพิ่มเครดิตหน่อยได้ไหม เรายังไม่มีจ่ายขอจ่ายอีกภายใน สามสิบ วัน หรือว่าขอเพิ่มเป็น หกสิบ วัน หรือขอเพิ่มเป็น เก้าสิบ วันได้ไหม หรือเพิ่มเพิ่มครึ่งปีได้ไหม เราก็จะได้มีเงินสดเพื่อที่จะไปหมุนเวียนได้ทำอย่างอื่นได้
อืม
ต่อมาคืออะไร reduce credit to customers คือบางทีลูกค้ามาแบบว่าขอขอของก่อน เดี๋ยวค่อยจ่ายหลังสามสิบวัน แล้วก็อาจจะบอกเขาไปว่าโอเคไม่ได้แล้วนะ เราให้แบบ on credit ไม่ได้แล้ว ให้ได้ก็แค่สิบวัน คือลดลงไป หรือไม่ก็เอา cash อย่างเดียวโอเคไม่เอาเครดิต
อ๋อ
ไม่รับเครดิต ต่อมาก็คืออะไร increase sales revenue ก็คือเพิ่มยอดขายสิ ถ้าเราขายได้เยอะๆเงินมันก็จะได้เข้ามาเยอะๆในที่สุดโอเค
ค่ะ
ต่อมาเขาบอก what are the elements of a cash flow forecast แล้วมันมีอะไรบ้างอ่ะ มันมีอะไรบ้างที่การในการ forecast ใช่ไหม อย่างแรกก็คือมี receipt receipt ก็คืออะไรใบเสร็จรับเงินใช่ไหม The predict sales revenue for each month uh, also known as cash inflow ก็คือดู receipt มาก่อนว่าแม้เราได้เงินเท่าไหร่ Payments ก็คืออะไร money the business expect to spend during that time also known as cash outflow ก็คือดูว่าเงินออกไปเงินจ่ายจ่ายเท่าไหร่ ใช่ไหมเขาคาดว่าจะจ่ายเท่าไหร่ สุดท้ายก็คือเป็น net คำว่า net เนี่ยแปลว่าลบกันแล้วค่ะ ลบกันเรียบร้อยเหมือน net profit ที่เราเรียนไปใช่ไหมก็คือเป็นเงินเป็นกำไรสุทธิ สุทธิแปลว่า net โอเค net cash flow ก็คือเป็นกระแสเงินสดสุดสุทธิอะไรอย่างเงี้ย เป็นเงินสดสุทธิประมาณเนี้ยโอเค The difference between the total payment and the receipt ก็คือเป็น receipt minus payment ก็คือเป็น net cash flow
ค่ะ
ต่อมาก็คือต้องอะไรมี opening balance เหมือน accounting อ่ะ ก็ต้องมีเปิดมาใช่ไหมคือเรามีเงินตั้งต้นมา สิบ บาท ร้อยบาท พันบาท แสนบาท ล้านบาท ตั้งต้นตั้งต้นมาจากเดือนที่แล้ว หรือ carry over มาโอเคจากเดือนที่แล้วอ่ะเขาเรียกว่า opening balance แต่พอสุดท้ายปุ๊บ
ค่ะ
พอเราหมดเดือน เราก็ทำไม closing ปิดใช่ไหมปิดบัญชี total of net cash flow figure and the opening balance ก็คือ opening balance มาบวกกับ net cash flow ก็จะได้ closing balance โอเค
ค่ะ
คือเราเปิดมาเดือนที่แล้วเหลือแสนหนึ่งมาบวกกับเดือนนี้ทำงานได้เพิ่มอีกสองแสนใช่ไหมลบค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วสองแสนเนี่ยใช่ไหมเป็น
ค่ะ
cash flow net cash flow แล้วเราก็เอาแสนหนึ่งบวกกับสองแสนจะได้ closing balance ที่เท่าไหร่
อืม
แสนบวกสองแสน
อ๋อสามแสนค่ะ
ใช่ ก็คือเป็น closing balance ที่สามแสนอ่า ต่อมาใช่ไหม อันนี้คือให้ดูหน้าตานะของเอ่อ cash flow forecast ใช่ไหม forecast ยังไงบ้างก็คือเขาจะเอา receipt มาใส่ก่อน แล้วเขาจะบวก sales บวก private hire hire ใช่ไหมก็คือเหมือนกับว่ายอดขายแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยยอดขายอย่างอื่น แล้วก็ค่อยมารวมกับ total ว่าทั้งหมดได้เงินเท่าไหร่ เสร็จแล้วก็เอาค่าใช้จ่ายมาตั้ง มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง license insurance stock fuel ก็คือพวกค่าน้ำมันต่างๆ salary ใช่ไหมก็คือค่าเงินเดือน ก็มารวมกันเป็น total payment เสร็จแล้วค่อยเอามาลบกัน receipt กับ payment total ของสองอันมาลบกันเป็น net cash flow เสร็จแล้วก็ opening balance มันยังไม่มีเพราะอาจจะเป็นเดือนแรกใช่ปะก็เหลือ closing balance ที่ติดลบ หนึ่งแปดหกเก้าโอเค นี่คือเป็น example ของ cash flow forecast ของ Mister Flake นะ ทีเนี้ยเขาก็ทำไม อันนี้คือเดือนแรก พอเขารู้เดือนแรกปุ๊บอะเขาก็ต้องไป forecast เดือนต่อไปใช่ไหมเดือนต่อไปเขาก็ forecast ไปเลยถึงสิ้นปี อ่าเขาก็ให้ดูว่า โอเคช่วงเดือน
อ๋อ
Feb กับเดือน March นะ เขาคาดหวังว่าเซลล์มันจะเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์เห็นปะดูในโจทย์มันค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละห้าร้อยปอนด์ใช่ไหมเขาเพิ่มขึ้นทุกเดือนห้าร้อยปอนด์แต่ว่าช่วงเดือน
ค่ะ
September อ่ะตกลงมา เพราะเขาคิดว่าตรงนั้นอาจจะไม่ใช่ season sales ของเขา ไม่ใช่ sales season October ก็ยังแบบว่าตกลงมาอีก November ก็ตกลงมา December ก็ตกลงมา ก็คือเขาช่วง peak ๆก็คือช่วงไหน ช่วง August ที่ขายดีสุดโอเคเขาคิดแบบนั้น
August
และช่วงนั้นก็จะมีอะไร private hires อีกโอเคเขา forecast ไปว่าเขาน่าจะได้ receipt เท่านี้ เสร็จแล้ว payment ก็เหมือนกัน payment ส่วนใหญ่มันจะเป็น fixed fixed cost อยู่แล้ว นอกจาก fuel ที่จะเป็น variable cost ใช่ไหมก็จะเป็นไปตามยอดขาย นอกนั้นอ่ะมันเป็นไปตามแบบว่าแบบการทำงานอยู่แล้วอ่ะคือ insurance ยังไงก็จ่ายพรีเมียมต้องจ่ายทุกเดือนเท่าๆกันอยู่แล้ว หรือว่าจ่ายปีละครั้ง ถ้าเป็นปีละครั้งเราก็เอามาหาร สิบสอง แล้วก็มาใส่ในทุกๆช่อง โอเค แล้วหา total payment เสร็จแล้วก็เอามาลบกันกับ total receipt ก็จะได้อะไรเป็น net cash flow เสร็จแล้วก็ต้องเอา opening balance ของเดือนที่แล้วมาใส่ แล้วค่อยมาทำไม บวกกัน
บวกกันค่ะ
แล้วค่อยได้ closing balance ช่วงแรกๆ Jan ถึง April เราจะเห็นได้ว่ามันติดลบ คือตอนนั้นน่ะยังไม่ได้กำไร โอเค หลังจากนั้นเดือนเมษเนี่ยเริ่มจะเห็นแหละ เห็น cash positive cash flow แหละ ตอนแรกเป็น negative cash flow ใช่ไหม เริ่มเป็น ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ค่ะ
จนถึง December โอเค
อ๋อค่ะ
อ่า เข้าใจนะ มีคำถามอะไรไหมเกี่ยวกับ chapter cash flow มันจบแล้วมีแค่นี้
อืมตอนนี้ยังไม่มีนะคะ
อ่ะเดี๋ยวลองดูโจทย์กันก่อน ลองดู
ค่ะ
ว่าเขาถามอะไรบ้างเลยอ่าอันนี้เขาถามว่า Explain two possible reason why profitable business can run out of cash อ่านี้เขาบอกว่าทำไมถึงบริษัทที่แบบว่ามีกำไรอ่ะ แต่ว่าอาจจะแบบว่ามีเงินสดไม่พอสี่คะแนนทำไม เพราะว่าอะไร เพราะว่าบริษัทที่ว่าเขามีกำไรบางทียอดขายเซลล์เขามันเยอะก็จริงใน accounting อ่ะมันอาจจะโชว์ว่าโอเค เดือนนี้นะเซลล์หรือ revenue มีล้านดอลลาร์โอเคปะแต่ว่า
ค่ะ
เงินสดยังไม่ได้ไง เข้าใจปะเงินสดมันบอกว่าอาจจะแบบลูกค้าจะจ่ายหลังจาก สามสิบ วัน อาจจะจ่ายหลังจาก หกสิบ วัน เก้าสิบ วัน ครึ่งปีอย่างเงี้ย ก็ทำให้เราไม่มีเงินสดพอที่จะจ่ายซัพพลายเออร์เข้าใจใช่ปะอันนี้คือ reason ที่หนึ่งเพราะว่าลูกค้าไม่จ่ายเรา
ค่ะค่ะ
reason ที่สองเพราะว่าอะไร อาจจะเป็นลูกค้าแบบว่า bad debt ก็ได้ อาจจะแบบว่าหนีหนี้ไม่จ่ายเราก็ได้ใช่ไหม หรือว่าอาจจะเป็นเพราะอะไร
ค่ะ
เขาเป็น business ใหญ่ เมื่อกี้เราเรียนไปแล้ว เขามีสต็อกเยอะ เขาซื้อของมาเก็บไว้เยอะ อย่างเงี้ย พอเขามีสต็อกเยอะเกินไป inventory เยอะเกินไป เขาก็ไม่มีเงินสดที่จะ run business อันนี้คือสองเหตุผล โอเค ถึงแม้ว่าจะได้กำไรก็จริง แต่ว่าเงินสดมันอาจจะไม่พอก็ได้
อืม
ต่อมานะ เขาบอกว่าอธิบายสองเหตุผล why cash flow forecast are unlikely to be one hundred percent accurate เขาบอกว่า explain two reason บอกสองเหตุผลมาว่าทำไมการที่เรา forecast เนี่ยนะ มันอาจจะไม่ตรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ เพราะอะไร อ่าเราอาจจะบอกเป็นเพราะว่าทำไมทำไมมันไม่ตรง เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันก็เป็นแค่ forecast อย่างแรกก็คือว่าเราอาจจะ predict แบบว่า sales ได้ไม่ไม่ไม่ถูกต้อง หรือว่ามันไม่ได้เป็น season หรือว่ายอดขายมันตกหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็เลยไม่ได้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ accurate ใช่ปะอย่างที่สองก็คือเป็น
ค่ะ
expense ใช่ไหมบางทีอาจจะมีว่าค่าใช้จ่าย emergency ขึ้นมาก็ได้ เราก็ไม่รู้นี่ว่ามันอาจจะเกิดเหตุฉุกเฉินก็ได้ใช่ไหม มันก็เลยทำให้แบบว่ามันไม่ได้ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก ต่อมาเขาบอก despite the fact that they can be inaccurate มันอาจจะแบบว่าไม่ตรงก็ได้ใช่ไหมมัน inaccurate อยู่แล้ว Explain two benefit to a business of using cash flow forecasting ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะๆแต่ว่าบอกเหตุสองเหตุผลมาหน่อยแบบที่ดีอะที่ทำไมถึงแบบว่าใช้การ forecast อย่างแรกเลยเหตุผลแรกคืออะไร
อืม
คือว่าเขาอ่ะจะได้รู้ว่าเขาจะได้เงินคืนเมื่อไหร่ จะ break even เมื่อไหร่
อ่าค่ะ
อย่างที่สองใช่ไหมเขาจะได้รู้ว่าเขาไปกู้เงินหรือเขาจะได้เตรียมตัวได้ใช่ไหมอันแรกคือเตรียมตัวไปแล้ว อันที่สองคือว่าอาจจะเอาไปใช้แบบว่าขอ investor ได้หรือว่าไปให้แบงก์ดูก็ได้นะ มันก็แบบเป็นอะไรที่เป็น benefit เพราะว่าพวกเนี้ยถ้าเขาไม่ไม่มี forecast เลยอ่ะเขาก็ไม่ให้กู้ เขาก็ไม่ลงทุนด้วยโอเคป้ามันก็เลยต้องทำ forecast
ค่ะ
ต่อมา the four month cash flow forecast of Tango Fashion Shop is shown below อ่าให้ดูใช่ไหมว่า April May June July ทีเนี้ยเขาน่าจะให้คำนวณ ใช่ปะอันนี้มันไม่เต็ม แต่ว่าเขาน่าจะให้คำนวณมา อ่ามีมีอ่าคือ calculate value for A B C D E อ่า ไปลองทำมา
ค่ะ
นะ ลองทำมาก็คือน่าจะเป็นเหมือนเดิมแหละ formula เดิม ก็คือเนี่ย เบอร์สองใช่ไหมมี A B C D อยู่ มันน่าต้องลบกันอ่ะ มันต้องมีอะไรลบบวกกันเหมือนที่สอนเมื่อกี้ลองไปทำกันดูก่อน
อ๋ออันที่ติดเป็นวงเล็บนี่คือรู้สึกว่าจะติดลบใช่ไหมคะเลขที่อยู่ในวงเล็บอะค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ที่ติดในวงเล็บแปลว่าติดลบ ถ้าเขาไม่ได้เขียนติดลบอืมถูกต้อง ต่อมาก็ให้ calculate อีกรอบหนึ่งก็ไปทำดู ไปลองทำดูก่อน แล้วก็ลองลองเช็คเดี๋ยวให้เช็ค อันที่ห้าก็คือบอกว่า evaluate four ways in which A C T would improve it its cash flow posi- position in July อ่ะตอนนี้แปลว่า July มันไม่ดี มันติดลบใช่ไหม เขาบอกว่าบอกสี่วิธีหน่อย
ค่ะ
จะทำยังไงให้ให้มันแบบว่าดีขึ้น ก็เมื่อกี้เรียนไปแล้วใช่ไหมทำยังไงให้มันดีขึ้นก็มีสี่อย่างเมื่อกี้ที่สอนใช่ปะลด stock level ใช่ไหมขอ supplier ขอเพิ่ม credit term ใช่ไหมแล้วก็ขอ
ขอ ค่ะ
customer ให้จ่ายเร็วขึ้น แล้วก็เพิ่มยอดขายสี่อย่างเมื่อกี้โอเคแล้วก็เอามาใส่เลย
ค่ะ อ่าค่ะ
จบแล้วแค่นั้น ผ่านแล้ว cash flow โอเค
อ๋อจะทำได้ไหมเนี่ยสอบพรุ่งนี้
ได้ทำได้ ไปปริ้นสไลด์มาแล้วก็อ่าน
ค่ะ
ปริ้นสไลด์มาแล้วก็อ่าน มันต้องแล้วก็ท่องจำไปเลยมันง่ายนะ มันมีแค่สิบเจ็ดหน้าเอง แล้วก็ลองทำ calculation ดูจากสไลด์เอา
ค่ะ